This call is now being recorded.
สวัสดีจ้านักเรียนวันนี้นะจะตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 13 มกราคม 2565 นะคะ
ตามมาแล้วครับ ผมตามให้แล้วครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะก็วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะต่อเนื่องจากคลิปการสอนนะคะที่ได้มอบหมายไปให้นักเรียนตอนวันจันทร์นะคะแล้วก็ลงให้นักเรียนวันจันทร์แล้วไม่มีเสียงเนาะก็เลยอัดให้ใหม่ในวันอังคารลงให้แล้วแล้ววันพุธเมื่อวานที่ผ่านมาไม่ได้เข้าสอนนะคะเพราะว่าติดประชุมในเรื่องของหลักสูตรฐานสมรรถนะที่จะต้องใช้นะคะในปีการศึกษา 65 นะคะก็เลยไม่ได้เข้าสอนและไม่มีคลิปย้อนหลังนะคะ อยากจะมาสอนสดเพราะว่าไม่รู้ว่าจากคลิปที่ให้ไปความยาว 20 นาทีเนี่ยนักเรียนได้ไปดูกันมาหรือยังนะคะถ้ายังเดี๋ยวก็ทบทวนนะคะถือว่าทบทวนไปด้วยนะรูปภาพก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเนาะ แต่เนื้อหายังคงเดิมนะคะนักเรียนลองดูนะคะเรื่องของกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานนะคะเป็นวรรณคดีในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะผู้แต่งก็คือ รัชกาลที่2เนาะเดี๋ยวมีการบ้านด้วยใช่ไหม ยังไม่ได้เฉลยเดี๋ยวเฉลยนักเรียนทักครูด้วยนะตอนท้ายนะคะทักด้วยนะอ่ะ ตัวอย่างของกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานบางบทบางตอนนะก็มีรูปมาให้เห็นอย่างเงี้ยไม่รู้ว่านักเรียนเคยทานไหมนะคะ บ้านเราก็ใช้เป็นมันฝรั่งนะคะมันฝรั่งมันที่เขาเอามาทำมันฝรั่งเล เนาะก็เอามาแกงนะคะเขาเรียกว่าแกงมัสมั่นถ้าใส่ไก่แล้วเรียกแกงมัสมั่นไก่ใส่เนื้อเราก็เรียกแกงมัสมั่นเนื้อนะคะหน้าตามันจะเป็นรสชาติมันจะเป็นแบบเผ็ดร้อนนะคะเพราะใช้เครื่องเทศนะคะเยอะพอสมควรแล้วกลิ่นหอมมากเนาะ ถ้าคนทางเหนือนะมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆนะสำหรับครูนะครูว่ามันคล้ายๆแกงฮังเลเหมือนกันนะแต่แกงฮังเลมันใส่ขิงใส่หอมแดงใส่ถั่ว แต่อันนี้ก็ใส่ถั่วนะ แต่ไม่ได้ใส่ขิงเนาะ อ่ะเรามาดูอันนี้ก็เป็นหน้าตาของแกงมัสมั่นนะคะเขาบอกว่ามัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรงชายใดได้กลืนแกงแรงอยากให้ใฝ่ฝันหา นะคะอันนี้ก็หมายถึงว่าใครก็ตามที่ได้กิน นะคะหรือได้ชิม แกงมัสมั่นแล้วจะต้องแบบติดใจแน่นอนแล้วก็อยากจะกินอีกแล้วก็ ยังไงคิดถึงคนที่ทำด้วยเนาะคิดถึงคนที่ทำด้วยนะคะถัดไปนะคะอีกจานหนึ่งนะมันอาจจะไม่ตรงกับชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะ ยำใหญ่นะเขาชื่อว่ายำใหญ่นักเรียนดูเขาใส่แตงกวาใส่หอมแดงใส่พริกนะคะใส่อะไรอีกเดี๋ยว ต้นหอมผักชีใช่ไหมคะใส่กุ้งเนาะ นะคะ ก็นักเรียนสังเกตเห็นว่ามันจะแตกต่างจากยำรวมยำทะเลเพราะมันใส่ผักลงไปด้วยนะสมัยก่อนเนี่ยใส่ผักลงไปด้วยไม่มีวุ้นเส้นนะ สมัยนี้นี่เอามาดัดแปลงนะจากยำใหญ่นะแปลงเป็นยำสารพัดเลยนะบางที่นะคะมีอาหารทะเลก็ อย่างที่เขาเห็นไลฟ์ขายเนาะ ยำโคตรทะเลอะไรอย่างเงี้ยยำยกถาดยำยกมหาสมุทร499 599อะไรเงี้ย พูดแล้วก็อยากกินขึ้นมาทันทีเนาะใกล้เวลา รับประทานอาหารกลางวันแล้วด้วยเนาะเอาอาหารมาให้กันดูเนาะ น้ำลายไหลไปตามๆกัน เขาบอกว่ายำใหญ่ใส่สารพัดวางจานจัดหลายหรือเหลือตรารสดีด้วยน้ำปลาญี่ปุ่นล้ำย้ำยนใจอันนี้เนี่ย ก็จะเป็นลักษณะของการยำนั่นแหละนักเรียนมีเผ็ดเปรี้ยว เผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานนะคะครบรสเลยแล้วก็ คนในสมัยก่อนเขาบอกว่าเมื่อได้กินยำใหญ่จานนี้แล้วนะคะจะ รสชาติของน้ำปลามันหอมตีขึ้นมาเลยเนาะซึ่งเป็นน้ำปลาที่ ได้รับอิทธิพลนะคะเป็นเครื่องเทศเป็นอะไรเนี่ยเราก็ได้รับจากชาติตะวันตกเข้ามาค่อนข้างมากนะคะก็ทำให้การปรุงอาหารนี่มีรสชาติที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เมนูถัดไปนี่เมื่อวานไม่มีนะเราเรียกว่าตับเหล็กนะคะตับเหล็ก ซึ่งจริงๆเนื้อหานี่มันมีอยู่ในแบบฝึกหัด65ภาษาเรียนนะแต่บางช่วงบางตอนมันอาจจะสลับบทกันนะคะแต่ให้เราเรียนรู้กันไปเนาะตับเหล็กนักเรียนดูลักษณะคล้ายๆแบบ เอาตับมาต้มเอามาย่าง นะเขาบอกว่าทำยังไงวิธีการทำตับเหล็ก ตับเหล็กลวกหล่อนต้มแสดงว่าเอาตับเนี่ยไปลวกเอาไปต้มเจือน้ำส้มโรยพริกไทยเห็นไหมใส่พริกไทยลงไปด้วยนะใส่น้ำส้มเข้าไปให้มันมีรสชาติหอมๆนิดนึงเนื้อนุ่มๆโอชาจะหาไหนไม่มีเทียบเปรียบมือนาง โอ้ใครก็ทำแล้วลวกแล้วทำแล้วมันไม่ได้อรรถรสมันไม่ได้แบบรสชาติที่ดีเหมือนที่ เราเคยกินแฟนเราทำให้กินเมียเราทำให้กินอะไรอย่างเงี้ยรสไม่มีเทียบเปรียบมือนางอาจจะเป็นแม่ก็ได้เนาะ อันนี้ลักษณะเหมือนแบบจิ้มสามรสนะคะจัดจานสวยเลยทีเดียวเนาะอันนี้เป็นเมนูที่น่าจะง่ายที่สุดนะตับเหล็กนะเอาตับนะมาลวก แล้วก็กินกับน้ำจิ้มสามรสนะจ๊ะ ต่อไปนี่หมูแหนม หมูแหนมนักเรียนดูเนาะมันก็เป็นลักษณะแบบเหมือนยำ ถ้าปกติ ถ้าครูเทียบนะมันน่าจะคล้ายๆแหนมคลุกบ้านเรานักเรียน แหนมคลุกคิดว่าเนาะเพราะเครื่องมันจะเยอะประมาณนี้นักเรียนมีถั่วมีถั่วลิสงใช่ไหมมีพริกขี้หนูนะมีหอมแดง นะคะมีมะนาวมีเครื่องยำปกตินักเรียนเนาะเขาบอกว่าหมูแหนมแหลมเลิศรสพร้อมพริกสดใบทองหลางโอ้ต้องกินกับพริกสดนะพริกห่อเห็นรางช้างห่างห่อหวนป่วนใจโหย ก็น่าจะกินเหมือนกินเป็นคำหรือเปล่าใช้ผักในการห่อหรือเปล่าหรือว่ากินคู่กับผักสดเหมือนถ้าปกติเรากินปัจจุบันมันก็เป็นไส้กรอกอีสานไหมเนาะลักษณะคล้ายอย่างนั้นนะหมูแบบ ที่มีรสชาติแบบเปรี้ยวหน่อยเพราะคนในสมัยก่อนมีวิธีการถนอมอาหารที่แตกต่างกันนะคะสมัยก่อนไม่มีตู้เย็นไงเขาก็เลยต้องทำวิธีการถนอมอาหารยังไงให้อาหารมันคงอยู่แล้วปัจจุบันก็กลายเป็นอาชีพที่เขามาขายกันเนาะไส้กรอกอีสานประมาณนั้นนะกินกับพริกกินกับขิงใช่ไหม ขิงหรือข่าอ่อน ข่าหรือเปล่าเนาะแล้วก็มีผักนะคะ ถัดไปเมนูถัดไปก้อยกุ้งอันนี้เมื่อวานมีนะถ้าเปรียบปัจจุบันมันก็เหมือนกุ้งเต้นนะนักเรียนเนาะที่เขาขายกันล่าสุดนี่ก็คือเขาเอากุ้งฝอยเป็นๆนะคะเลี้ยงในตู้ใช่ไหมเหมือนในตู้ปลาแล้วก็เอากุ้งฝอยไปปล่อยไว้ แล้วโดยเฉพาะไอ้ที่มันใกล้ชายทะเลชายหาดหรือเชียงใหม่เนี่ยก็เดี๋ยวนี้หากินได้แล้วนะ มีขายแบบชุดละ50 บาท60 บาทแล้วแต่นะคะ เขาก็จะใส่เครื่องยำเหมือนแบบ เครื่องลาบน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยนักเรียนมันจะมีข้าวคั่วมีพริกป่นใช่ไหมคะมีน้ำส้มน้ำส้มในที่นี้คือมะนาวเนาะ มีมะนาวมีผักชีฝรั่งนะผักชีใบเลื่อยนะแล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะหอมแดงอะไรประมาณนี้ใส่เข้าไปแล้วก็ คลุกน้ำยำให้เรียบร้อยแล้วเอากุ้งฝอยสดๆใส่เข้าไปนะแล้วก็ปิดนะ ปิดฝาแล้วเขย่ากุ้งมันก็จะเต้นเนาะสมัยนี้เราเรียกกุ้งเต้นเนาะเพราะกุ้งมันกระโดดกุ้งมันยังไม่ตายเขาเรียกว่ากินกุ้งดิบนั่นแหละนะคะใส่เครื่องยำเข้าไปเนาะ ก็บางคนอาจจะเคยลิ้มรสแล้วมันรสชาติมันก็จะหวานๆนะ น่ารับประทานเผ็ด ครบรสยำนะคะ แค่พูดแล้วก็น้ำลายไหลอยากทานขึ้นมาทันทีเลยเนาะ มันก็เหมือนนักเรียนเวลาหลายคนเคยกินลาบดิบใช่ไหมมันก็ ประมาณเดียวกันหรือคนไม่กินลาบดิบแบบครูอะไรบางคนกินแซลมอนแซลมอนคือปลาดิบ ซาซิมิก็คือปลาดิบถูกไหมคะเพราะฉะนั้นของนี้มันเป็นของดิบทั้งนั้นเลยถามว่ากินได้ไหม มันกินได้ลูกแต่ว่ามันอาจจะมีพยาธิตกค้างบ้างแล้วก็ต้องทำการถ่ายพยาธิแค่นั้นเองนะคะแต่เป็นเมนูที่ แต่ละอย่างเนาะที่เราเห็นเนาะรัชกาลที่2เขาแต่ง กาบยานี11มาให้มันสอดคล้องแล้วแบบเห็นภาพตามนะคะ นึกถึงรสชาติได้เลยเนาะว่ามันจะเป็นยังไงเขาบอกว่าก้อยกุ้งปรุงประทินวางถึงลิ้นดิ้นแดโดยรสทิพย์หยิบมาโปรยหรือจะเปรียบเทียบทันขวัญก้อยกุ้งมันก็คือกุ้งที่ยังไม่ตายพอเรากินเข้าไปในปากแล้วมันยังกระโดดอยู่ในปากเราไงพอวางถึงลิ้นแล้วมีรสชาติทั้งเผ็ดทั้งร้อนทั้งเผ็ดเปรี้ยวเค็มอยู่ในนั้นหมดเลยอย่างเงี้ยมันอร่อยมากเลยนะยิ่งเป็นรสมือฝีมือของคนที่รักทำให้กินยิ่งโอ้โห หาใครเปรียบไม่ได้เลยทีเดียวนะ รัชกาลที่2เนี่ยนะชม เขาเรียกว่ารัชกาลที่2แต่งขึ้นมาเพื่อชม ผู้ที่ปรุงอาหารขึ้นมานะว่ารสชาติเยี่ยมมากจัดจ้านมากอร่อยมากนะคะรสมือดีมากต่อไปแกงเทโพเชื่อว่านักเรียนคงเคยเห็นบ้างนะก็คือใช้ผักบุ้งนะใช้ผักบุ้งแล้วกับหมูสามชั้นนะคะแล้วก็เครื่องพริกแกงปกติเครื่องแกงพริกแกงพื้นฐานของไทยนะคะเราเรียกว่าแกงเทโพ ใส่กะทิลงไปเล็กน้อยนะคะ เทโพพื้นเนื้อท้องเป็นมันย่องล่องลอยมันหน้าซดรสครามครันของสวรรค์เสวยรม อันนี้ก็บอกให้เห็นว่าดู สีรสมันจัดจ้านมากมันจะเผ็ดมันจะเค็มนิดๆนะคะหวานมันกลมกล่อมนะคะแกงเทโพ บางที่นะคะเคยทำบางบ้านเคยทำนะแต่รสชาติไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นแบบนี้ไหมบ้านเราจะเป็นแบบแกงผักบุ้งใส่ปลาใช่ไหมเนาะแกงผักบุ้งใส่ปลาช่อนปลานิลอะไรเงี้ยซะเป็นส่วนใหญ่เนาะแต่นี่เป็นแกงของทางภาคกลางเนาะเขาเรียกแกงของทางภาคกลางจะเน้นไปพวกใช้พริกแกงแล้วก็กะทินะคะ ต่อไปอันนี้เป็นเมนูที่เรียน เคยรับประทานแน่นอนนะคะน้ำยานะคะขนมจีนน้ำยานั่นเองเนาะก็จะกินคู่กับผักสดต่างๆผักลวกก็ได้นะคะ มีปลีเนาะปลีกล้วยนะแล้วก็มีมะระนะคะมีพริกทอดพริกกลัว ถั่วงอกนะคะใบอันนี้เขาเรียกใบอะไร ใบ อะไรนะ ใบแมงลักกะลูกใบแมงลักนะคะเขาจะกินกับ ขนมจีนน้ำยาเนาะน้ำยาก็เป็นลักษณะของ เนื้อปลานะคะมาตามกับพริกแกงนะคะตามกับพริกแกงนะใส่กะทิลงไปเนาะ ความรักยักเปลี่ยนท่าทำน้ำยาอย่างแกงขม กลอ่อมกล่อมเกลี้ยงกลมชมไม่วายคลับคล้ายเห็นนี่เขาก็บอกว่า รสชาติของขนมจีนน้ำยาเนี่ยมันก็เป็นการเปรียบเทียบนะ เป็นการเปรียบเทียบว่ารสชาติมันแบบจัดจ้านเข้มข้นมากอร่อยมากนะคะเห็นน้ำมันนัวๆอย่างเงี้ยรสชาติเนื้อปลามันต้องแบบ เน้นๆนะคะ เห็นแล้วก็อยากทานจริงๆอ่ะต่อไปนี่ เหมือนข้าวมันไก่เนาะเหมือนข้าวหมกไก่ ปัจจุบันเราเรียกข้าวหมกไก่สมัยก่อนเขาเรียกว่า ข้าวหุงปรุงด้วยเครื่องเทศ นะคะข้าวเหลืองๆใส่ขมิ้นลงไปใส่ใบกระวานลูกกระวานหรือใบกระวานลูกกระวานนะคะลงไปมันจะเป็นเครื่องเทศเหมือนทางแถบอินเดียนะคะแล้วก็ไก่ก็ไปหมักกับเครื่องเทศต่างๆด้วยนะคะคลุกเคล้า แล้วก็ เป็นลักษณะของการอะไรเนี่ยทอดเหรอย่างนะคะย่างเนาะมีน้ำจิ้มสามรสมีแตงกวา มีอะไรเนี่ย ก็เรียกว่าหอมเจียวนะคะโรยอยู่ข้างบนเนาะ ข้าวหุงปรุงอย่างเทศรสพิเศษใส่ลูกเอ็น ใครหุงปรุงไม่เป็นเช่นเชิงมิตรประดิษฐ์ทำ ลูกเอ็นในที่นี้นะคะลูกมันเป็น สมุนไพรนะเป็นสมุนไพรเป็นเครื่องเทศชนิดหนึ่งนะคะเนาะนักเรียนลองไปหาข้อมูลดูนะคะมันเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งเป็นเครื่องเทศชนิดหนึ่งนะคะใส่เข้าไปเพื่อให้ข้าวเนี่ยมันมีรสชาตินะคะให้ข้าวมันมีรสชาติ ถัดไปนี่อันนี้ครูก็ไม่เคยรับประทานนะ เคยเห็นแต่ไม่เคยรับประทานเคยเห็นรูปอย่างเงี้ย แกงคั่วส้ม แกงคั่วส้มลักษณะมันก็คล้ายๆแบบ คล้ายๆแกงมัสมั่นเหมือนกันเนาะแต่เขาบอกว่า เหลือรู้หมูป่าต้มแกงคั่วส้มใส่ระกำร้อยแจ้งแห่งความขำช้ำทรวงเศร้าเจ้าตรากตรอมนะ ก็ ที่เห็นนี่เขาบอกว่าที่รัชกาลที่2เคยกินก็คือเอาหมูป่ามาทำหมูป่ามาต้มให้เปื่อยนะคะแล้วก็ใส่พริกแกงคั่วลงไปนะพริกแกงคั่ว ก็เอาไปคั่วกับน้ำมันเนี่ยนะคะเอาหมูป่าที่ต้มจนเปื่อยแล้วเอาไปคลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะคะแล้วก็เติม น่าจะเป็นน้ำนะน้ำเปล่าเข้าไปเพื่อให้มันนัวรสชาติมันนัวแล้วก็ใส่ระกำนะคะเพิ่มความเปรี้ยวแบบธรรมชาติ บ้านเราเรียกอะไรสละลูกระกำหรือสละนะเหมือนกันที่มันเป็น ลูกสีน้ำตาลแล้วมีขนแข็งๆอะค่ะเนาะ ขนแข็งๆแกะยากๆหน่อยแต่รสชาติข้างในมันจะเปรี้ยวๆอมหวานนะคะทานแล้ว บางคนก็เขาเรียกว่าสละลอยแก้ว ใช่ไหมใช่สละลอยแก้วนะคะเอาไปแบบใส่น้ำแข็งใส่น้ำเชื่อมกินรับประทานหวานชื่นใจมากนะดับร้อนได้เป็นอย่างดีนะคะเขาบอกว่าแกงคั่วส้ม แกงคั่วส้มนี้มีรสชาติแบบ กลมกล่อมเหมือนกันนะคะเป็นแกงเหมือนลักษณะคล้ายๆแกงคั่วกับพริก แกงคั่วนะคะแล้วก็มีเนื้อหมู เปื่อยๆนุ่มๆนะคะแล้วก็มีความเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะของลูกระกำเนาะแต่คำว่าระกำเขาเล่นคำว่าระกำระกำนี่หมายถึงความโศกเศร้าเสียใจตรอมตมอะไรพวกนี้ก็พอเห็นปุ๊บเนี่ยก็เห็นเลยว่าเจ้าณเวลานั้นเจ้าอาจจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างรู้สึกไม่สบายใจโศกเศร้าเสียใจหรือคิดถึงกันอะไรเงี้ยก็เลยแกง ชนิดนี้ขึ้นมานะชื่อแกว่าแกงคั่ว ส้ม อ่ะถัดไปโอ้โห ล่าเนื้อสดนักเรียนโอ้โหดูสีสิจัดจ้านน่ารับประทานซะนี่กระไร พล่าเนื้อสด กลอนเขาบอกว่าช้าช้าพล่าเนื้อสด ฟุ้งปรากฏรสหื่นหอม คิดความยามถนอม สนิทเนื้อเจือสวคน นะคะพูดถึงเรื่องพล่าเนื้อสดนะคะ พล่าเนื้อสดก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่ คนในสมัยนั้นถ้านักเรียนสังเกตเห็นเนาะอาหารแต่ละอย่างค่อนข้างจัดจ้านรสจัดเลยทีเดียวนะคะเป็นเมนูที่ อันนี้คือพระมหากษัตริย์กินนะคะเสวยกินใช้คำว่าเสวยแล้วกันเนาะ เป็นเมนูที่เอาขึ้นโต๊ะนะคะขึ้น เครื่องเสวยนะคะก็ ดูสีสันนะเนื้อก็ตามภาพเลยเนาะ รสชาติต้องจัดจ้านพอสมควรเขาบอกว่า พล่าเนื้อสดเนี่ยกลิ่นมันจะหอมเพราะว่ามันมีสมุนไพรเยอะ ถ้านักเรียนเห็นมันก็จะมี สมุนไพรพื้นบ้านผักพื้นบ้านนะมีตะไคร้ใช่ไหมคะ มีอะไรเนี่ยพริกเนาะ มีมะนาวน้ำปลามีใบสะระแหน่ใบผักชีนะคะน้ำมะนาวอะไรพวกนี้มันก็จะแบบพอคลุกเคล้าแล้ว กินกับพล่าเนื้อนี่มันโอ้โหมันอร่อยมากๆเลยนะเหมือนกับว่า มันเหมือนกับน้องหรือแฟนหรือคนที่เขาคิดถึงเนี่ย แต่งแต้มเติมตัวเองด้วยกับน้ำกลิ่นน้ำหอมนั่นเองนะคะกลิ่นหอมกลิ่นหอมตลบอบอวนของดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนี้ นะคะก็เป็นการเปรียบเทียบการใช้ภาษาของกวี ต่อไปเมื่อวานมีไปแล้วนะอันนี้นะเขาเรียกว่าล่าเตียงนะขนมล่าเตียงขนมหรืออาหารมันเป็นอาหารคาวกึ่งหวานเนาะล่าเตียง ล่าเตียงคิดเตียงน้อง นอนเตียงทองทำเมืองบนลดหลั่นชั้นชอบกลยนหยัดนิดคิดแนบนอนนะคะอันนี้ก็เป็นลักษณะเหมือนแบบ ผ้าห่มอย่างเงี้ยนักเรียนผ้าห่มผ้าปูเตียงนอนอะไรเงี้ยเขาเลยเรียกขนมชนิดนี้หรืออาหารชนิดนี้ว่าล่าเตียงลูกข้างในมันจะเป็นไส้หมูไส้ไก่แล้วแต่นะคะจะมีแล้วก็ไปคลุกกับสามเกลอนะผักต้นรากผักชีต้นหอรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะคั่วเข้าด้วยกันเนาะแล้วก็ห่อด้วยเนี่ยค่ะเป็นไข่นะคะมาทำเป็นเส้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 นนะแล้วก็ห่อนะคะแล้วก็จะมีจิ้มกับ น้ำจิ้มนะคะหรือกินเปล่าๆก็ได้นะคะอันนี้ก็คือเมนูล่าเตียงเนาะต่อไปโอ้ ล่าเตียงกับรุมคล้ายๆกันเลยนะ อันนี้ชื่อว่ารุม นะคะรุม มันต่างกันยังไงก็ไม่รู้เนาะเขาบอกว่าเห็นรุมรุมซวงเศร้า รุมรุมเร้าคือไฟฟอน เจ็บไกลใจอาวรณ์ร้อนรุ่ม ร้อนร้อนรุมรุ่มกลุ่มกลางสวง อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันต่างกันอย่างไรนะแต่ลักษณะดู ความถี่เนาะมันความถี่ของ ไข่ที่ห่อหุ้มไส้เนี่ย มันต่างกันเมื่อกี้ถ้าเราเห็นนะมันจะหนานิดนึงใช่ไหมคะแผ่นหนานิดนึง ไข่ขาวไข่แดงรวมกันเพราะว่าเห็นเป็นสีขาวสีแดงแต่นี้อาจจะใช้เฉพาะไข่แดงก็เป็นได้เนาะแล้วก็ทำให้มันเป็นฝอยมากกว่าเดิมนะแต่ไส้นี่ไม่แน่ใจว่าเขาทำจากอะไรเป็นเมนูอาหารไทยโบราณลูก บางอย่างครูก็ไม่เคยรับประทานเคยแต่ได้ยินเฉยๆนะคะเนาะใครอยากรู้ว่ามันเป็นเมนูอะไรนะเราไปเสิร์ชหาเนาะดูวิธีทำว่ามีใครเคยได้ทำไหมเพราะมันเป็นอาหารไทยโบราณหารับประทานยากมาก ต่อไปอันนี้ยังมีให้เห็นนะรังนกรังนกจริงๆรังนกแท้จะเป็นแบบนี้ แต่รังนกที่เราเห็นที่ขายตามเซเว่นรังสก๊อตแบนรังนกอะไรพวกนั้นเป็นสีขาวเพราะเขาเอาไปฟอกสีลูกเนาะจริงๆมันเป็นสีนี้นะ มาจากนกนางแอ่นนะ รังนกนึ่งหน้าสดโอชารสกว่าทั้งปวงนกพรากจากรังรวงเหมือนเรียมร้างห่างห้องหวน เขาบอกว่ารังนกเนี่ยรสชาติมันก็อร่อยนะ รังนกเนี่ยเอามานึ่งแล้วก็ใส่น้ำชงน้ำเชื่อมอะไรเนี่ยรสชาติมันก็จะหวานเป็นของหวาน อย่างหนึ่งนะ แต่มันทำมาจากรังนกก็คือไปเอาที่อยู่ของนกมา ซึ่งมันจริงๆรังนกมันทำมาจากน้ำลายนะคะว่าเนาะเป็นน้ำลายของนกนางแอ่นเนาะ แล้วก็ให้มันแข็งตัวนะคะแล้วคนเราก็ไปแซะแซะแซะมามันทำความสะอาดแล้วเอามากิน มีเขาเรียกว่า มีสรรพคุณทางยาเยอะแยะมากมายเนาะแต่เขาก็บอกว่าเหมือนกับตอนนี้พี่ได้ จากบ้านจากเมืองมานั่นเองนะคะคำว่ารังนกในที่นี้เห็นไหมเขาก็เอามาเล่นคำเอามาแต่งให้มัน ดูดีขึ้นนะต่อไปแกงไตปลาอันนี้ยังหารับประทานได้อยู่นะโดยเฉพาะอาหารทางภาคใต้แกงไตปลารับประทานคู่กับขนมจีนนะรสชาติจะเผ็ดแล้วก็เค็มนะเพราะคนใต้เขาชอบกินเค็มเนาะ กินเนื้อปลากินพุงปลาเนาะแกงไตปลาเป็นไตปลานะคะใส่หน่อไม้ดองใส่ถั่วฝักยาวนะคะข้าวโพดอ่อนนะคะใบมะกรูดเนาะ ก็แล้วแต่มีผักอะไรก็เอามาใส่นะคะมีฟักทองก็ใส่ได้นะคะที่เห็นเนาะส่วนใหญ่ นะคะแกงใส่ ใส่บางที่ก็ยังใส่เนื้อหมูลงไปอีกนะเนาะ แต่ถ้าเป็นคนใต้จริงๆเขาไม่ใส่แล้วนะเขาใส่แบบไตปลาพุงปลาไปเลยเนาะไตปลาเสแสร้งว่าดุจวาจากระบิดกระบวนใบโศกบอกโศกครวญให้พี่เคร่า เจ้าดวงใจ นะก็ ไตปลานะก็เป็นการบ่งบอกเหมือนบอกว่าพูดไม่จริงนะคะครับแค่เป็นการเปรียบเทียบนะเนาะว่ามันไม่จริงอ่ะเห็นหน้าตาอย่างเงี้ยคือมันขัดกับรสชาติที่กินเข้าไปมากเลยกินไปนี่เผ็ด ร้อนนะแต่อร่อยนะคะ แต่ก็ ทำแล้วก็มองเห็นแล้วเมนูแล้วก็ทำให้คิดถึงนะคนทำนะทุกเมนูคิดถึงคนทำหมดเลย เนาะ อันนี้แซงว่าโอ้แซงว่านี่เหมือนยำใหญ่มากเลยนะ แซงว่านะคะก็จะเป็นเมนูเหมือนกุ้ง เหมือนยำสมัยโบราณนะเรียกเขาเรียกยำสมัยโบราณเรียกแซงว่าเนาะ ก็ใส่ผักใส่อะไรลงไปด้วยนะคะ เนาะตามนี้รูปภาพตามนี้เขาบอกว่า อันนี้เป็นเมนูเนาะแซงว่านะคะเพราะฉะนั้นนะคะเมนูอาหาร ที่ปรากฏในเรื่องของกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานนะคะก็จะมีน้ำยานะคะน้ำยาแกงขมมีพล่าเนื้อสด มีมัสมั่นมีรุ่มมีล่าเตียงมีแกงโคตรส้มมีก้อยกุ้งมีตับเหล็กลวกรังนกยำใหญ่แกงเทโพและหมูแนมนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยเนาะอันนี้ ถ้าเป็นแบบฝึกหัดเขาจะให้เราดูภาพแล้วก็เอาชื่อเมนูอาหารมาใส่ว่านี้มันง่ายเกินไปมันง่ายเกินไปนะคะก็เลยไม่ให้นักเรียนทำไม่ให้นักเรียนทำ แต่สิ่งที่จะให้นักเรียนทำนะคะภาระงานในวันนี้ก็คือนะคะจากเมนูข้างต้นนี้จากเมนูทั้งหมดนี้ ที่เห็นนี้ในกรอบสีเขียวนี้นะคะเดี๋ยวครูจะเอาลงให้นักเรียนเลือกมา1เมนู เลือกมา1เมนูแล้วไปหาสูตรและวิธีการทำของใครก็ได้ที่มี เป็นอาหารไทยโบราณ ให้นักเรียนเขียนมาทั้ง ส่วนผสมหรือวัตถุดิบนะคะแล้วก็วิธีทำลงในสมุด ใช้สมุดภาษาไทยเนาะเราไม่ได้ใช้มานานละนะ เดี๋ยวเรียนจะว่าสมุดภาษาไทยไม่เห็นได้เขียนอะไรเลยนะคะก็ชั่วโมงนี้นะคะภาระงานจะให้นักเรียนเลือกเมนูที่อยู่ในกรอบสีเขียวนี้นะคะ1เมนู นะคะแล้วนักเรียนไป search หาข้อมูลใน Google นะคะหรือใน Search Engine อะไรก็ได้ที่นักเรียนมีเนาะ นักเรียนไปเลือกมา1เมนูแล้วก็ไป search มาว่า เขาใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างในการทำนะวัตถุดิบอะไรบ้างวิธีทำทำอย่างไรนะคะ ของใครก็ได้สูตรของใครก็ได้นะแต่ให้บอกที่มาของสูตรนิดนึงว่าสูตรนี้มาจากเว็บไซต์อะไรหรือคนทำคือใครหรือเชฟคือใครอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนให้ข้อมูลในส่วนนี้นะคะทำลงในสมุดภาษาไทยเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปมาให้ครูด้วยไม่ต้องวาดรูป แค่เขียนชื่อเมนูมาสมมุติว่านักเรียนเอาอะไรดีมัสมั่นเนาะนักเรียนเขียนมัสมั่นนะคะแล้วก็เขียนวัตถุดิบนะมีอะไรบ้าง1 2 3 4เนาะเสร็จแล้วก็วิธีทำนะคะวิธีทำทำอย่างไร1 2 3 4 5แล้วแต่ นะคะเมนูนี้นักเรียน สูตรนี้ได้มาจากมอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นสูตรของรัชกาลที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยใครเป็นคนเขียนสูตรแค่นั้นเองนะคะทำลงในสมุดเสร็จแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะเพราะว่าบางทีนักเรียน ในไลน์นักเรียนไม่ได้ใช้ชื่อจริงตัวเองใช้รูปใครก็ไม่รู้อีกชื่อก็ไม่ใช่ชื่อนักเรียนอีกนะคะส่งได้ทั้งใน Messenger แล้วก็ในไลน์เนาะนักเรียนเขียนชื่อของนักเรียนด้วยนะคะอย่างน้อยเขียนชื่อให้ครูรู้ว่าเป็นใครนะคะส่งนะคะภายในอาทิตย์นี้เนาะพฤหัสวันนี้พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะยังได้อยู่ แล้วอาทิตย์หน้าวันจันทร์นะคะ วันจันทร์นี้จะมีการทบทวนก่อนนะคะแล้วจะสอบในวันพุธ นะคะสอบในวันพุธที่เท่าไหร่เนี่ย สอบในวันพุธที่19นะคะพุธที่19มกราคมเราจะสอบกลางภาคกันนะคะ จะทบทวนเนื้อหาทั้งหมดให้นักเรียนก่อนในวันจันทร์แล้วก็สอบวันพุธที่19สอบในชั่วโมงคนที่เข้าห้องเรียนมาแล้วสอบในชั่วโมงถึงแม้นักเรียนจะทำคะแนนไม่ผ่านแต่ครูจะให้นักเรียนผ่านหมดเลย เฉพาะคนที่เข้ามาสอบในชั่วโมงนะ แต่ถ้าใครสอบนอกเหนือจากในชั่วโมงวันพุธ ถ้าตกคือตกเลยนะคะ ตกคือตก ยกเว้นคนที่สอบในชั่วโมงถึงแม้ว่านักเรียนทำได้ไม่ถึงครึ่งแต่ครูจะให้ผ่านหมดเพราะถือว่านักเรียน มีความรับผิดชอบเอาใจใส่ต่อการเรียน โอเคตามนี้ไหม ถ้าใครเห็นด้วยยกมือ นี่เห็นไหมต้องเห็นด้วยอยู่แล้วแหละเนาะอ่ะ เอาเป็นว่าภาระงานวันนี้นะคะอย่างที่คุณครูบอกเนาะนักเรียนไปเลือกเมนูหนึ่งเมนูแล้วก็เขียนลงในสมุดภาษาไทยเดี๋ยวครูจะแคปในส่วนของเมนูให้เรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ทำลงในสมุดนะ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะในชั่วโมงนี้นะคะใครยังไม่ได้รายงานตัวกับครูรายงานตัวก่อนนะตอนนี้ใครมีข้อคำถามอะไรอยากจะถามครูได้เลยเปิดไมค์ถามได้เลยลูก มีไหม